ผู้เข้าแข่งขันนวดหน้านะคะเหลือเวลา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Crystal Crown Channel นะครับวันนี้ก็พบกับอาจารย์ตี้อีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ที่งาน Health and Beauty Thailand Contest นะครับผมในงานนี้นะฮะเราก็จะเจอผู้เข้าแข่งขันนะไม่ว่าจะเป็นการสักคิ้วนะครับนวดหน้านะทำเล็บนะฮะต่อขนตาอะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะมารวมอยู่ในงานนี้แล้วนะครับและด้านหลังของผมนะฮะ ท่านผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะกำลังทำการแข่งขันกันอยู่อย่างขมักเขม้นเลยนะครับผมแล้ววันนี้นะฮะถ้วยรางวัลนะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะวันนี้อาจารย์ตี้ก็มาส่งนักเรียนของ Crystal Crown นะครับมา ร่วมการแข่งขันอีกด้วยนะฮะและงานนี้อาจารย์ตี้กับอาจารย์แอปนะฮะก็ได้เป็น คณะกรรมการนะครับ กิตติมศักดิ์ด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณนะฮะ ทีมจัดงานนะครับในวันนี้นะครับที่เชิญ อาจารย์แอปอาจารย์ตี้มา ร่วมในงานนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ตี้จะพาทุกท่านนะมาชมบรรยากาศนะครับในการแข่งสักคิ้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันเลยครับ โอเคครับและตอนนี้นะฮะสาวๆทีม Crystal Crown นะครับก็น่าจะแข่งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนู่นอยู่นู่นกำลังทานข้าวกันอยู่ นะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันนะครับว่ารู้สึกยังไงในการแข่งในวันนี้นะครับตามมาเลย Let's go เป็นไงบ้าง
ก็ ตอนแรกก็ตื่นเต้นค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็พยายามโฟกัสกับตัวเองไม่โฟกัสคนรอบข้าง
โอเค เป็นไง
เต็มที่แล้วค่ะ
เต็มที่แล้วเนาะ
สวยแน่นอน
สวยแน่นอนเอาที่เท่าไหร่
เอาที่หนึ่งค่ะ
รางวัลที่หนึ่งได้อะไรครับ
iPhone 14
iPhone 14 นี่คือสำหรับครูแอปนะฮะ อาชีพนะครับเป็น iPhone 14 นะครับที่กำลังจะ ออกนะโอเค
Shading
คิ้วสีฝุ่นโอเคแล้วเป็นไง
ก็ทำทันเวลากว่าตอนที่ซ้อม
อ๋อ โอเค รู้สึก มั่นใจไหม มั่นใจ
ตื่นเต้นด้วย
ตื่นเต้นด้วยนะการตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติของการแข่งขันนะครับก็ทุกคนก็ตื่นเต้นหมดเลยเนาะก็อยู่ที่สุดท้ายก็อยู่ที่ผลงานของเราที่ออกมานะครับแล้วก็อยู่ที่กรรมการว่ามองว่าของเราเข้าไหมนะครับจะแพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับวันนี้ขอให้เราทำได้เต็มที่แล้วก็ ทำให้มันเสร็จแล้วก็ชนะใจตัวเองนะครับก็สุดท้ายก็ขอให้ชนะใจกรรมการด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดี